ไปของบริษัท
โอเค
ก็จริงๆก็เกิดจาก การที่ ASA STUDIO ต้องผลิต ละครนะครับซีรีส์ประมาณ 3-4 เรื่องเป็นอย่างน้อยต่อปี เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาว่าเราต้องการ ศิลปินหรือ น้องๆที่เข้ามาอยู่เพื่อที่จะอยู่ในซีรีส์ของเรานะครับแล้วก็จริงๆเรื่องแรกก็ได้มีโอกาสร่วมกับ JUSTUP นะครับ ก็คิดว่าพอมันร่วมงานกันแล้วก็เกิด การร่วมงานที่ดีอ่ะมี chemistry ที่ดีแล้วก็แล้วเขาก็มีความรู้ความชำนาญทางด้านนี้อย่างเต็มที่ก็มาช่วยเหลือเรามากกว่าการนำนักแสดงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในละครเรื่องซีรีส์เรื่องแรกของเรา เข้ามาช่วยแก้ปัญหาต่างๆ ในเรื่องของเชิงของartist management เราก็เลยปรึกษาจ่องว่าเออทำไมเราไม่ชวน JUSTUP เข้ามาอยู่ใน part ที่ดูแลศิลปินเลยก็เลย
เพราะไหนๆที่เราจะต้องทำอยู่แล้ว คือเราจะทำบริษัท
ใช่
Artist Management อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ คิดไว้แต่ว่าตอนนั้นก็วุ่นทำละคร ใส่ต้องเอามืออาชีพกว่านั้นไหมแบบจะมาช่วย
ใช่
ทำให้เราสองคนซึ่งเป็นคนไม่ได้ว่างอยู่แล้วเนี่ย มันเกิดงานขึ้นจริง
อืม
น้องสองคนนี้ก็วิ่งเล่นไปมาอยู่แถวเราให้เราคิดให้ออกละมั้ง
อืม
เราก็บอกเออเราอยากได้คนมาทำ Artist Management เอาใครดีนะไอ้สองคนนี้ก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่ได้ฮะจนสงสัยต้องเป็นสองคนนี้หรอมั้ง
อืม แล้วก็เลยไปเกิดการพูดคุย set up meeting ขึ้นมาก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ formal เนอะก็เกิดขึ้นอย่างออร์แกนิกพอสมควร
ครับ meeting สอง meeting ก็
ก็จบแล้วจบแล้ว
นั่นแหละ
ใช่
meeting แรกไม่มีผมด้วยซ้ำอะฮะ
<laughs>
คือ วันที่นัดคุย
แอบไปคุยกันเอง
เขาไปคุยแอบคุยกันมา3 คน โดยที่JUSTUP ก็รู้ว่าผมต้องรู้หมูก็คิดว่าผมต้องรู้ผมจะรู้จักอะไรตอนเขาเริ่มประชุมกันผมก็งงว่านี่เราประชุมเรื่องอะไรอ่ะ
เออตั้งบริษัทใหม่แล้ว
อ๋อเราตั้งบริษัทใหม่แล้วนี่เอง
ฝั่งน้องแจ๊ดเป็นยังไงบ้างเพราะได้รับคำเชิญจากพี่หมูกับพี่จ๋องค่ะ
โอ้รู้สึกดีใจครับตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่แบบให้โอกาสพวกเราด้วยแหละครับแล้วก็เห็นถึงความสามารถของพวกเรารู้สึกว่าก็จริงๆทำตรงนี้มาได้สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าถ้าเราได้มีโอกาสได้ร่วมกับซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับได้ร่วมกับพี่หมูพี่จ่องปุ๊บก็คิดว่ามันอาจจะขยาย ให้เราใหญ่โตขึ้นแล้วก็ได้ใช้ศักยภาพของเราได้เต็มที่ก็คิดว่า
ค่ะ
รับรองครับก็จะทำให้เต็มที่อย่างที่ทุกๆคน ได้เห็นมาที่ประสบการณ์ที่เราที่ผ่านมาครับ
น้องอัพล่ะคะปกติก็อยู่หน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านวันนี้ก็ยิ่งขยายใหญ่ขึ้นรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผม ตื่นเต้นครับผม
ค่ะผม
แอบกดดันนิดนึงด้วย เพราะว่าเป็นแบบเป็นรุ่นพี่ที่เราแบบ
เออ
ไอดอลมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบว่าเราเห็นเขาโลดแล่นในวงการมาตลอดแล้วพอเราได้มายืนอยู่จุดนี้ที่ได้ร่วมงานกันจริงๆอ่ะมันก็อยากจะทำให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดเหมือนที่นิเทศเคยสอนเราว่าเต็มที่แบบนิเทศศาสตร์นะครับผม
เอ
อันเนี้ยเราจะได้เห็นเลยว่าทั้งสี่ท่านที่อยู่ตรงเนี้ยจะมีความสามารถหรือว่าความพิเศษที่หลากหลายในงานที่ทำมานะคะ คิดว่าตอนเนี้ยพอมารวมตัวกันแล้วเนี่ยเป็น MJ Artist Management เนี่ยจะมีความพิเศษอะไรเพิ่มขึ้น ใน การบริหารนั้นเนี้ยค่ะ
เหมือน Power Ranger
คือผมคิดว่ามันใช่มันอาจจะเป็น Avenger Team คือผมไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นสี่เท่านะมันควรจะเป็นแบบมันควรจะมากกว่านั้นป่ะเพราะว่ามัน
ใช่
ก็ความรู้ประสบการณ์ที่เขามีผมว่าจะเป็นพลังเป็น springboard ให้กับการทำงานของพวกเราอย่างมีนัยยะสำคัญทีเดียวอะฮะครับ
ครับ แล้วก็จริงๆเวลาทำงานก็ไม่ได้มีรุ่นมีอะไรทุกคนก็สามารถเอาประสบการณ์เข้ามาแชร์ได้เต็มที่เนาะ
เฮ้ยอะไรเงี้ย วันก่อนอัพก็เรียกผมไอ้แล้วครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีหรอกไม่มีไม่มีนะครับไม่มีไม่เคยไม่เคยหรอก
ก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีเพราะว่าทุกคนก็ มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็เอามาผสมผสานรวมกันแล้วก็ปั้นออกมาเป็น MJ เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีอะไรที่น่าติดตามแล้วก็ผลงานของ ASA ด้วย MJ ด้วยมันก็จะเราก็ตั้งใจอยู่แล้วเราอยากจะเสิร์ฟรสชาติใหม่ๆให้กับวงการซีรีส์ของเมืองไทยด้วยครับ
อย่างหนึ่งคือพวกน้องสองคนนั้นก็มีประสบการณ์ในเรื่องแบบนี้มากกว่าเมื่อกับผมกับหมูเนาะแต่ว่า
มากกว่าเรา ใช่
ผมกับหมูก็มีประสบการณ์ที่มากกว่าในแง่ว่าเราแก่กว่า
<laughs>
การแก่กว่ามันก็บางทีมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะฮะเพราะว่าถ้าคุณสังเกตได้ทั้งสองคนมีความตั้งใจมาก
ใช่
ค่ะ
ใช่
ผมสองคนดูเหมือนไม่ค่อยตั้งใจ
<laughs> ตั้งใจ
แต่ความจริงตั้งใจแต่ว่าเราอาจจะยืดหยุ่นกว่าเพราะเราโตกว่า
อืม
เรามองปัญหาอาจจะเบากว่าที่เขามองบ้างอะไรเงี้ยมันผมว่ามันก็อาจจะเป็นการรวมกันที่ดี
ครับ ใช่
ของประสบการณ์ที่ต่างกันด้วยครับ
ครับ
รสชาติใหม่ๆของ วงการ entertain
ก็คือ
ก็พี่อัพก็จะนั่งแท่นผู้บริหารอย่างเต็มที่ <laughs> ก็จะได้เป็นเสี่ยอัพอย่างที่แฟนคลับเรียกนะ
มื้อหน้าก็ยังทำอยู่นะครับ ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับ
ล่าสุดเมื่อกี้ spoil มาค่ะว่าปีหน้าจะมีซีรีส์สองเรื่อง
หรือมากกว่า
อย่างน้อยสองเรื่อง
อย่างน้อย
ครับผม
สองเรื่องเนี่ย
สองเรื่อง
มีคิวเปิดกล้องแล้วหมายถึงว่าเตรียมจะเปิดกล้องแล้วครับ
อ่า
สองเรื่องที่ spoil มาแบบรสชาติมันจะเป็นยังไง
รับรองว่าแตกต่างจากคือความตั้งใจของพวกเราเนี่ยอยากจะเสิร์ฟซีรีส์ที่มันแตกต่างจากซีรีส์ที่จะมีอยู่ในตลาดวายกับยูริทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นด้วยตัวพล็อตเรื่องเองมันก็จะมีความ twist หักเหต่างๆนะครับทั้งสองเรื่องเลยครับ
รวมถึงทีมงานที่มาช่วยผลิตให้เราเนี่ย
อืม
ที่ให้ ASA STUDIO เนี่ยเป็นทีมงานคุณภาพที่ เชื่อมือได้เลยว่ารสชาตินี่แบบ ผู้กำกับแต่ละคนนี่มีชื่อหมด
ค่ะ ดู
ใช่
ทุกคน
จากฐานแฟนๆแล้วเนาะเราเห็นวันนี้มีทั้งไทยและต่างชาติด้วยคิดว่าผลงานของเราครั้งเนี้ยค่ะมุ่ง
ครับ
go inter ด้วยไหมคะ
สำหรับเรื่องแรกเนี่ยนะครับคมเดือนก็ไปได้ไปฉายที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ไต้หวันก็จบไปแล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นก็สำหรับเรื่องแรกก็เราก็ไทย
อืม
on air ที่ไทยญี่ปุ่นไต้หวันนะครับแล้วก็ยังมี prospect อีกเพราะฉะนั้นคิดว่าเป็นเรื่องแรกซึ่งเราก็ไม่ได้ คาดหวังอะไรมาก ก็ถือว่าเราทำได้ค่อนข้างใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องที่ 2 ก็คิดว่ามันน่าจะ go inter หนักขึ้นไปอีกดีขึ้นไปอีกนะครับ ก็น่าหวังว่าเป็น
ไม่มีเหตุผลใดที่จะไม่ไปเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าด้วย element ที่วางไว้ด้วยองค์ประกอบที่มีอยู่
และเชื่อว่าก็เดี๋ยวจะมีอีกหลาย ๆ พื้นที่ที่จะมา ติดต่อทางฝั่งอาซา
MJ แล้วก็อาซ่าครับ
ด้านะครับ
เท่ากับว่า 2026 นี่ก็คือวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนจนถึงสิ้นปีเลย
ถูกต้อง
จะดังมากจะดังมาก
ใช่
ครับ
คือตอนนี้จริงๆต้องบอกเลยว่ามีการวางนักแสดงสำหรับ 2 3 แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอปิดเป็นความลับก่อน แล้วก็ ตอนนี้มีบทรออยู่อีกเป็นไม่ต่ำกว่า 10 เรื่อง
อืม
ที่กำลัง ช้อปปิ้งกันอยู่ แล้วก็ผู้กำกับต่างๆ ก็เชื่อว่ามีมากกว่า 2 เรื่องแน่นอน แต่ 2 เรื่องเนี่ยเตรียมเปิดกล้องแล้วเรียบร้อยนะครับ
สองเรื่องนี้ spoil ได้ไหมคะ ชื่อเรื่องหรือ
เมื่อกี้บอกไปแล้ว Before You Left นะครับการละครั้ง
กาลครั้งใหม่
กำลังใหม่แล้วก็
ใหม่
Tree to Love
T to Love
Free to Love
อ่า
ครับสองเรื่องแน่นอนครับ
อันนี้ก็คือมี plan on ปีหน้าเรียบร้อยแล้ว
แน่นอนครับ
เรียบร้อย
ครับ สุดท้ายให้ฝากเลย
อ่ะให้พี่อัพฝาก
ครับ
ครับเลย
ครับ ก็ขอฝาก MJ ด้วยนะครับผม MJ Artist Management นะครับ แล้วก็ฝากผลงานที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าด้วย บอกเลยว่า อันนี้ผมพูดจริงๆว่าเราได้อ่านบทอ่านอะไรมาเนาะ เรารู้สึกว่ามันเป็นรสชาติใหม่จริง ๆ ในวงการนี้ แล้วเรารู้สึกว่า เออ เราเข้ามาเป็นผู้เล่นที่ พูดได้จริงๆเลยว่าควรจับตามองนะครับ อันนี้พูดจริงๆ
ครับ
คือบอกเลยว่าคุณจะได้เจอรสชาติใหม่ๆในวงการนี้แน่นอน
จับตามอง
แหม มุกเราก็แบบเนาะ
5 บาท 10 บาทเนี่ยนอกจากผลงานแล้วเดี๋ยวให้พี่จัสฝากอีกว่าเราจะไม่ได้มีแต่ตัวซีรีส์เนาะเราจะมี
ถูกต้องครับ
กิจกรรมอื่นๆที่ครบวงจรอย่างที่เมื่อกี้พี่อัพพูดแล้วนะครับก็ฝาก
ก็ต้องขอฝากผลงานเหล่านี้ให้กับพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ว่าถ้ายิ่งไปได้ไกลขนาดไหน เราก็จะยิ่ง plan ทั้ง World Tour ทั้งคอนเสิร์ตทั้ง fan meet ทั้งเพลงทั้งธุรกิจอื่นๆ อีกให้ครบวงจรให้ทุกคนได้ติดตามกันอย่างเต็มที่เลยครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ผมขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
insert ถ่ายรูป
insert ให้เคลื่อนไหวบ้างมันเป็น